สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปิยวรรณนามเมือง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลกองช่าง สำนักงานเทศบาลตำบลหนองหล่มตั้งอยู่ที่ 93 หมู่ 1 ตำบลหนองหล่ม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา โดยเทศบาลตำบลหนองหล่มดูแลผู้พิการจำนวน1ราย คือนายเด่นการเร็ว เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูการทำงานของนายเด่นการเร็วกันค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของพี่เด่นการเร็วกันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ และนี่จะเป็นการทำงานและความรับผิดชอบของพี่เด่นการเร็วของเรานะคะ ในสำนักงานเทศบาลตำบลหนองหล่มค่ะ พี่เด่นก็จะคอยเช็คดูความเรียบร้อยของการทำงานอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเครื่องเสียงนะคะ ในสำนักงานเทศบาลตำบลหนองหล่มของเราค่ะ ค่ะ เป้าหมายและภารกิจของเทศบาลตำบลหนองหล่มนะคะ 1ช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน 2 บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนตำบลหนองหล่ม 3 สืบสานวัฒนธรรมและประเพณีของเทศบาลตำบลหนองหล่มค่ะ และในส่วนของผู้พิการที่รับผิดชอบในงานนะคะ 1แกจะรับผิดชอบในเรื่องของเครื่องเสียง แล้วก็เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ในสำนักงานเทศบาลตำบลหนองหล่มช่วยเหลือด้านงานประปา ช่วยเหลือด้านงานไฟฟ้า 3ด้านงาน ควบคุมดูแลเครื่องเสียง แล้วก็เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ในสำนักงานเทศบาลตำบลหนองหล่ม 4ทำความสะอาดดูแลบริเวณรอบๆเทศบาลตำบลหนองหล่ม 5 ช่วยเหลือด้านงานเอกสาร ในงานกองช่างเทศบาลตำบลหนองหล่มค่ะ ในส่วนของงานที่พี่เด่นจะได้รับผิดชอบนะคะพี่เด่นก็จะดูแลในเรื่องของงานประปานะคะ ก็จะได้ออกพื้นที่ในการช่วยเหลือในการซ่อมประปาท่อน้ำประปาแตกเปลี่ยนมาตรน้ำย้ายมาตรน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นด้านงานไฟฟ้าพี่เด่นก็จะไปช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะที่ชำรุดเสียหายนะคะ ก็จะได้ไปช่วยงานในตรงนี้ แล้วก็จะมีในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงาน หรือว่าจะเป็นที่สุสานตำบลหนองหล่มนะคะ พี่เด่นก็จะไปดูแลแล้วก็ตรวจเช็คให้มีความพร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะ พี่เด่นก็คือตั้งแต่ที่ทำงานมาที่นี่ก็ได้ฝึกอบรม2อย่างนะคะ ก็คือเรื่องของเครื่องซ่อมเครื่องยนต์เล็กนะคะ หรือเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะคะ จากวิทยาลัยเทคนิคดอกคำใต้นะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งไฟฟ้าทั้งในและนอกอาคารก็จากเทคนิคดอกคำใต้เหมือนกัน พี่เด่นก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วพี่เด่นเป็นคนมีอัธยาศัยดีค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี แต่งกายเรียบร้อยนะคะพูดจาไพเราะมีจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ พี่เด่นก็จากการทำงานของพี่เด่นก็ทำให้พี่เด่นมีศักยภาพในตัวเองนะคะ เห็นความสามารถของตัวเองมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าพี่เด่นจะเป็นผู้พิการ แต่ว่าพี่เด่นก็สามารถดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวของตัวเองได้ทำให้การทำงานของพี่เด่นนั้น มีเพื่อนร่วมงานที่รักและก็ เข้าใจพี่เด่นค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่เด่นแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะค่ะ
สวัสดีครับผมนายเด่นการเร็วอายุ 52 ปีผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายคือตำแหน่งงานกองช่าง ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานที่เทศบาลตำบลหนองหล่ม ผมมีงานอาชีพคืองานซ่อมเครื่องไฟฟ้าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ส่วนรายได้ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่เพราะมันเป็นงาน ซ่อมเป็นชิ้นหรือบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ แล้วก็ คือแต่ละเดือนมันจะได้ไม่เต็มที่บางเดือนก็ได้เยอะบางเดือนก็ขาดขาดมั่ง ตั้งแต่ได้รับการจ้างงานชีวิตก็ดีขึ้น ได้มีเงินใช้จ่ายไปเลี้ยงครอบครัวและช่วยเหลือตัวเอง และมีความรู้หลังจากได้อบรม ซ่อมเครื่องยนต์เล็กและเครื่องใช้ไฟฟ้า งานไฟฟ้า ในครัวเรือนและงาน ติดตั้ง ไฟฟ้าในอาคาร ทำให้มีเพื่อนร่วมงาน ที่ดีมีเพื่อนไปร่วมงานเป็นคนกันเองและช่วยเหลือผมทุกอย่าง
ค่ะค่ะพี่เด่นมีการดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ออกกำลังกาย และดูแลสุขภาพและกินอาหารครบ5 หมู่
ค่ะแล้วพี่เด่นมีอาชีพเสริมที่หลังจากเลิกงานหรือว่าวันหยุดมีอาชีพอะไรบ้างคะ
อ๋อมีครับคืองานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
และมีการเลี้ยงด้วงกว่างแล้วก็ปลูกผักสวนครัวเพื่อไว้เป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่ง
อืม อ๋อค่ะ
จากการจ้างงานทำให้ผมมีคุณค่าและความสามารถและคุณค่าของตัวเอง
ค่ะ
และได้มีความรู้เพิ่ม การซ่อมเครื่องยนต์เล็กและเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ อืม
จากการที่ได้รับงานจ้างงานทำให้ผมมีรายได้ที่มั่นคงและสามารถ
ค่ะ
ช่วยเหลือครอบครัวและดูแลพ่อแม่ ได้เป็นอย่างดีและก็ขอขอบคุณทางนวัตกรรมและบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดที่ให้คนพิการมีงานทำ
ค่ะค่ะก็เราก็จะขอขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ